ต้นฉบับคลิปจากคอกโคดิโลให้เสียงภาคไทยโดยกระโดครับผม
แม่ชีวิตช่วงนี้มันเหงาอ่ะไปเชื่อมจิตกับอาจารย์น้องไนซ์ดีกว่า
หยุดเดี๋ยวสาวกเขากระทืบ
กูไม่หยุดมึงจะทำไม
เนี่ยทำแบบนี้ไงโอ้เกือบไปแล้วนะอะโธ่ ฟุดฟิดฟุดฟิดกูได้กินเห็ดยอดชายอะโธ่
มันต่อยอิดได้ไงวะ
อิตากิมันไอ อะโธ่คราวนี้กูกลายเป็นสุดยอดของยอดของยอดชายแล้วกูพร้อมละเข้ามาไอ้พวกเห็ดหน้างอ
นั่นมันอะไรวะน่ะ
มาริโอมันได้เห็ดยอดชายไปแล้ว
ถูกต้องไอ้หน้ายา คือกูไอ้เอื้อโอ้ไม่นะพลังยอดชายกูหายไปเลยเฮ้ยแม่งแฝงช่างมันหาใหม่ก็ได้วะอะโธ่
นายก
เฮ้ยชอบใจไอ้มุกเสียงคุณเนี่ยเอาแล้วกลับมาหาพ่อพลังยอดชายโดดแห่ดู อ้าวพลังยอดชายกูหายไปไหนวะไอ้หานั้นใหม่ก็ได้วะ
วิธีเชื่อมจิตกับพระพุทธเจ้าโดยอาจารย์น้องฮะอะไรวะ
อะโธ่กูบอกว่าอย่างไงเดี๋ยวไปครับก็กระทืบมึงด้วย
เมื่อไหร่รถเมล์จะมาวะ
เฮ้ยโอ้ยแม่งไม่น่าเลยซิ่งแรงไปหน่อยไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้วะอะโธ่
ท่อระบายน้ำนี่เป็นของฉัน
เฮ้ยพ่องอะเนี่ย
กูผิดอะไร
แง้มแง้มเอ๊ะอะไรอะ
หมุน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 
พลังของเจ้าคือกล้วย
หมุนขยะ
เขาผิดอะไร
เฮ้ยนั่นน้ำนี่ไม่ปุ๊บโอ้แม่งเอ้ยตกน้ำจะได้ไม่เป็นไรเอากล่องไม้ครับออกมาปั๊บนี่แน่เอาล่ะกระโดดแล้วก็ลอยอะโธ่ ฮ่ากูเก่งไว้
เฮ้ยเบื่อจัง
ใหญ่ยังแม่ตัวอะไรนั่นเห็ดนี่ที่มั่งยาของโคตรดีแอะเชี่ยเห็ดเมา
อุ้ยนั่น ว่างจังเลย
มาเร็วคิกเฮ้ยเตะสวยว่ากูเฮ้อ
จะเกิด
แเจ้าหญิงโธ่กูมาแล้ว เล่นเฮียอะไรของแม่เนี่ยโผล่มาถึงก็ฆ่าเจ้าหญิงคนแรกเลยแล้วก็มาอ้าปากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเนี่ยไม่ไหวแล้วตายดีกว่าแอะ
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โลกของเราปลอดภัยจากจอมมารบาวเซอร์ผู้ชั่วร้ายด้วยฝีมือของยอดวีรบุรุษมาริโอพร้อมกับการเสียสละและการตายของเจ้าหญิงพีชเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงอย่างสวยงาม
โอ้ยตรงนั้นมีฟองด้วยไปเล่นฟองดีกว่าเฮ้